จอยเลย โอ้ย อันนั้นอย่าลงมาลกแล้วก็คักปานหยังเลยแบบนี้
<laughs> ไวๆ เลยแล้ว
คือบ่ล้างตีน
ไปเมื่อทางล่างแล้ว เดี๋ยวมันได้เปื้อนอีก น้ำ ไปใส่ต่อบัดนี้ โอ้ หม่องนี้นี่เป็นหนทางได้เลยนี่
เอ้า ก็หนทางป้าหมวย
ผู้น้ำ
น้ำไมยราบ ข้างล่างนี่ให้พ่อมาตัดอันนี้
ต้องซื้อเครื่องตัดหญ้าแบบมีแบตอะ
บ่ใส่เกิบบูทย่างบ่ได้ย่าง
ก็ปลูกม่วงป่ายังอยู่อยู่เนาะ
นี่ถ่ายให้ลุงหล้าเบิ่งนั่นน่ะ
นาลาวบ่เนี่ย
เออ
เนี่ยแถวโพนเถียงเก่า แถวโพนเถียงเก่า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยังห้าหกไฮ่ เขียนแถวนาลุงหล้า มัน ไอ้ข้างหลังคือบ่มีน้ำสาย บ่มีก็ดำไปเลย บ่ตายดอก
เป่งลงมาแป๊บเดียว แล้ว เอ้า มื้ออื่นเราต้องเอารถมา เอ้ย เวลาดำเราต้องเอารถมาพร้อมเลยเนาะ
อ๋อ เลาะนี่มันไหลลงนาป้าหมวยเบิด มันบ่อยู่นา เป่งเอาไฮ่นี่ลงมาก็ได้ บ่เป่งก็ดำได้
แถวที่เรากำลังย่างเนี่ยนาป้าหมวยบ่
ใช่
ข้างๆ เขาเนี่ย
เออ อันนี้แถวนาเฮา นั่นดิ ไฮ่นาเลิงเพิ่น
<laughs> โอ้ คันแถนา
โอ้ ตัดหญ้าได้ค่ะ
โอ้ คือเฮ็ดเลิกแท้นี่ แล้วปรับดินติ
สระหน่อยเนาะ แล้วขุดดินไปขาย
โอ้
ขุดดินไปขายให้เฮานะ
เบิ่งไฮ่นี่ บ่ไฮ่นี่เพิ่นเลิกแท้ <laughs>
น้ำบ่อยู่เต็มไฮ่
เอ้า ตะกร้าผู้ใดซั่นน่ะ
ตะกร้าจังได๋เขาขายแม่ได้
บ่
เออ หน้าแม่แอมก็ทุกแถวบ้านแถวเบิดล่ะ